ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาเดี๋ยวเราดู Objective ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวดู จริงๆ Objective ก็ไม่มีหรอกดูของรางวัลของซีซั่นดีกว่าครับ ของซีซั่นก็เป็นซีซั่นเซตใหม่นะครับ ถึงเลเวล สามสิบห้า นะ ก็แจกแพ็คตามนี้เลยบาบาบาครับซีซั่นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรยากครับ เราก็แค่เก็บ เอส พี เนาะ เอส พี เราก็รู้อยู่แล้วว่ามาจากพวกแบบ ในช่วงแบบซีซั่น Objective ไอ้พวก Objective ในอุดอะไรเงี้ย คือพวกเนี้ยมันก็จะแจกแจก เอส พี หมดก็มาดูครับ ยิ่งเล่นเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะ ทำไมของกูมันเต็มแล้ววะเนี่ย สรุปกูยังทำได้อยู่ไหมเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ย มันสามทับสามแล้ววะ ก็ไม่ได้มีอะไรเงื่อนไขการรับครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆ เก็บ เอส พี ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะได้เองครับ แต่มาให้ดูเดี๋ยวพรีวิวหน่อย ก็มีเนี่ยครับพวกแพ็คแล้วก็มีบูเมเดลนี้ไร้สาระครับ เอ่อ การโดโซอะไรอย่างงี้ไร้สาระ player pick ปาเลเดสไร้สาระครับ player pick player pick player pick พินเตโลไร้สาระไอ้เหี้ย เอ่ออาคุณน่าก็ยังเฉยๆครับข้ามมาเลย ข้ามมาเลยครับยาวๆ player พง player pick cosmetic evo อันนี้ให้เลือกระหว่างกุนโดกันกับแปดหกคูณสาม <coughs> ง่ายมากครับอันนี้เลือกแปดหกคูณสามแน่นอนครับกุนโดกันมันก็เป็นแบบมิดฟิลด์ทรงแบบใช้งานนะ เป็นทรงใช้งานครับไม่ได้แย่หรอกสำหรับคนชอบแล้วกันแต่ผมว่ามันไม่เก่งแน่ ไม่เก่งแน่ครับไอ้เหี้ยผมเลือกแปดหกคูณสามเอา fodder แล้วกันแต่ถ้าใครชอบกุนโดกันก็จัดไป นะผมเลือกเอา fodder แล้วกันเลเวลสามสิบห้าครับได้โคนาเต้ครับอันนี้การันตีเลยให้ไม่มึงไม่ต้องเลือกครับอันนี้คือบังคับให้เลยเอาไปซะเอาไปซะเลยเลเวลสามสิบห้าครับโคนาเต้ก็ถ้าได้ที่หนึ่งจนถึงวันที่สาม มกรา ช่วงวันที่สามมกราได้โคนาเต้ก็บวกสอง นะได้บวกสองครับของรางวัลซีซั่นก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะส่วนใหญ่มันก็จะล็อกให้อยู่แล้วเราก็เก็บ เอส พี ไปเรื่อยๆไฮไลท์มันอยู่ตรง เอ่อ Mastery Mastery Mode ครับพวกแพ็ค Mastery Mode นี่ครับเลื่อนมาตรงนี้ โหมด Mastery ครับอันนี้ก็จะให้เราเก็บสะสมใช่ไหมหนึ่ง Token เรียกเป็น Token แล้วกันต่อหนึ่งใบครับทีนี้ไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้ของที่เอามาแลกเนี่ย ไอ้ของที่มันต้องการใช้เนี่ยโหมด Mastery Player Pack เนี่ยอันเนี้ยโหมด Mastery Player เนี่ยหามาจากไหน หามาจากโหมดการเล่นโหมด Squad Battle Division Rival แล้วก็ เอ่ออุดแชมเปี้ยนครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเข้ามาที่ Squad Battle ใช่ไหม Squad Battle ก็จะมีมากดที่ Your Rank อย่างเงี้ยดูของรางวัลได้ครับ แล้วก็ดูของรางวัลกดสี่เหลี่ยมเข้าไปดูใช่ไหมเนี่ยมันก็จะบอกอันนี้จะได้สองบังอย่างเงี้ยเนี่ยได้สองใบครับ Squad Battle Mode Mastery ครับ Elite หนึ่งแต่ถ้า Elite สามก็ได้ใบเดียว เราก็มาดูว่า rank ที่เราเล่นเนี่ยได้กี่ใบได้กี่ใบ เราถึงจะคำนวณได้ครับ เราก็ประเมินว่าเราปกติเราเล่นได้อยู่ rank ไหน rank ไหน เราก็จะประเมินว่าเฮ้ยต่อสัปดาห์หนึ่งเนี่ยได้กี่ใบ มันก็จะแจกตอนตัดรอบใช่ไหมอย่าง Squad Battle ก็ตัดรอบวันอาทิตย์ Squad Battle ตัดรอบวันอาทิตย์ อย่าง Division Rival Division Rival ตัดรอบวันพฤหัส ตัดรอบพฤหัสอย่าง Division สองก็ได้ เอ้ยหลบกัน ได้สองใบอย่างเงี้ย ได้สองใบหนึ่งก็สองใบ Elite ก็สองใบ ถ้าหล่นไปเป็นสมมุติหล่นไปเป็นสามได้ ถ้าเป็นสามได้ ได้สองใบเหมือนกันครับสามก็ได้สองใบแล้วก็ประเมินดู ลดอยู่ห้าก็กดสี่เหลี่ยมมาดูของรางวัลได้ครับเช็คเช็คได้เองนะนี้ อันนี้ได้ใบเดียว ถ้าห้าก็ได้ใบเดียว <coughs> อันนี้ก็ตัดรอบวันพฤหัสแล้วก็มี แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนก็แชมเปี้ยนนี่จริงๆดูไปแล้ว ถ้าได้ rank หนึ่งกับ rank สองได้สามใบครับ ส่วน rank สามลงมาก็ได้สองใบ rank สามลงมาได้สองใบ ช่วงแปด win อันเนี้ย rank เท่าไหร่วะ ได้ใบเดียวครับ rank หก <coughs> ก็ประเมินเอา มีเวลาสี่สัปดาห์ครับ มีเวลาสี่สัปดาห์ก็คูณเอา ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน ก็นับเอา มีเวลาสี่สัปดาห์ครับ ถ้าสมมุติว่าเอาแบบ max สูงสุดเลยที่หาได้เนี่ย ก็อันนี้ใช่ไหมได้สมมุติว่าผมเล่นได้สิบห้า win สี่สัปดาห์ สัปดาห์ละสามใบก็สิบสองละ สัปดาห์ก็สามใบก็สิบสอง Rival ได้สอง สองใบต่อสัปดาห์ ก็อีกแปด สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ แล้วก็ เอส บี อีกสองใบต่อสัปดาห์ อ่าสองคูณสี่เป็นแปด ยี่สิบ เมื่อกี้ยี่สิบเป็นยี่สิบแปด ก็ได้ทั้งหมดยี่สิบแปดครับที่เราสามารถหาได้จากการเล่น แล้วผมเห็นข้อมูล leak มามันบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์ท้ายๆอ่ะตอนใกล้หมดอ่ะมันจะมีมาขายอีกครับสำหรับใครที่แบบขาดอะไรเงี้ยจะมีมาขาย on pack อี เอ เอาทุกเม็ดครับภาคนี้เอาทุกเม็ดไอเอาทั้งเวลาเล่นมึงเอาทั้งเงินมึงครับ จะมาขายในแพ็ค ซึ่งก็แน่นอนถ้าไม่พอหรือขาดหรืออยากได้เพิ่มก็ต้องจัดครับผมนะ อันนี้คือ ข้อมูลที่เราสามารถหาไอ้พวกไอ้ Mastery Pack นี้ได้คร่าวๆครับประมาณนี้ ส่วน <coughs> ทีนี้ <coughs> ไปดูของ อ่ะเดี๋ยวผมอีกนิดนึง อีกนิดนึง แล้วไอ้พวก Mastery Pack แต่ละแพ็คเนี่ย มันเป็นการสุ่มนะเว้ย ทีนี้มันจะมี มันจะมี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนแป๊บนึงครับ นี่ครับนี่ นะ มันจะมีนักเตะ on ในแพ็คเนี่ยของแต่ละแพ็คเนี่ยครับ ตามนี้ เนี่ย ตามเนี้ย เนี่ยก็จะมีตามนี้ครับ อย่างอุดแชมป์อย่างเงี้ย อุดแชมป์เนี่ย เอ ในซองเนี่ยที่เราเล่นได้เนี่ยพอเราเราได้ซองแชมป์ Mastery Pack ใช่ไหมเราเปิดมาก็จะมีนักเตะตามนี้ครับซึ่งมันก็มีนักเตะที่แบบพอใช้งานได้ด้วยนะอย่างแม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์อะไรเงี้ยอย่างไอโอกาคาคาโลมานาเฮียอะไรเนี่ยมันก็พอใช้ได้นะอย่าง Division Rival ก็จะมีตัวไฮไลท์ก็อย่าง วิเซลเวลเบกไม่ค่อยเก่งวิเซล แล้วก็เฮดโบเอส่วน Squad Battle ก็จะมีลาโคอิกกับกูเซนอะไรทำนองนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวไฮไลท์ของมันอยู่ครับซึ่งพอเราเล่นจบอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นผมเล่น Squad Battle จบได้ E Elite หนึ่งนึกออกไหมผมจะได้ Mastery Pack มาสองใบ เปิดไปเปิดก็จะสุ่มตัวจากในนี้แหละสุ่มตัวอย่างนี้ครับ ว่าจะได้ตัวไหนแต่จริงๆนะถ้าถามผมนะไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามนะในนี้ทั้งหมดอะสำหรับผมนะทั้งหมดนะ คือผมเลือกย่อยแบบไม่คิดเลยครับต่อให้ผมได้แม็กอลิสเตอร์หรือว่าอะไรก็ตามผมก็ย่อยเลยเพราะผมมองว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานได้แต่ผมว่ามันไม่ได้เก่ง คือคือคือมันจะใช้งานได้อยู่ช่วงระยะเวลาสั้นๆอ่ะผมเอาไปแลกเป็นโทเค็นดีกว่าถ้าถามผมนะสมมติสมมติในกรณีโทเค็นขาดนะแต่ถ้าเหลือหนึ่งเหลือสองอะไรเงี้ยอันนั้นเก็บไว้ใช้อันนั้นเข้าใจแต่ถ้าบอกว่าสมมติโทเค็นขาดแล้วแบบต้องลังเลว่าใช้ไม่ใช้ผมไม่เอาไปใช้เลย ส่วน ส่วนของเนี่ย ส่วนไอ้ของเนี่ยจริงๆเนี่ยเราจะมีอยู่อยู่ยี่สิบแปดแต่ว่าถ้าเอาแบบว่าทั่วๆไปผมว่าน่าจะหากันได้สักประมาณยี่สิบเนาะยี่สิบบวกลบผมว่ายี่สิบบวกลบอาจจะสิบหกถึงยี่สิบสองโดยประมาณสิบหกถึงยี่สิบสองก็แบบทั่วๆไปเอาแบบว่าคนเล่นทั่วๆไปสิบหกถึงยี่สิบสองครับอันไหนหน้าแรกอันไหนไม่หน้าแรกอย่างไอ้ไอ้พวกเนี่ยไอ้หนึ่งสามอะไรเงี้ยคือเศษเราเหลือเราถึงจะมาแลกนึกไหมมันไม่ได้เรื่องอยู่แล้วแปดสามคูณสามสิบ แปดเอ็ดคูณสิบห้านี่คือไม่ได้เรื่องอยู่แล้วครับปาสกาลกอฟอย่างเงี้ยคือพวกอย่างเงี้ยคือเศษเราเหลือถึงจะเอามาแลกครับแปดหายแปดทุย เหนื่อย แปดห้าคูณยี่สิบเนี่ยพอดูได้ครับอันเนี้ยหกโทเค็นพอดูได้หน่อยแต่ก็ยังดูไม่คุ้มนะเทียบกับแปดห้าคูณสามสิบเพิ่มมาสองโทเค็นได้เพิ่มมาสิบตัวอันเนี้ยจะคุ้มกว่าครับ โหมด Mastery Pack Hero นี้เลือกได้ระหว่างอ่ามาคิซิโอกับโกวูโคตรไม่คุ้มเลยอันเนี้ยโคตรไม่คุ้มเลยครับเป็นนักเตะที่เตรียมเตรียมจะตกยุคแบบเนี่ย ลองมาลอมมาล่อแล้วอ่ะนักเตะมันจะผันตัวสู่ rate เก้าสิบแล้วจังสังเกตว่ามันเริ่มแจก rate เก้าสิบแล้วแปดเก้า เก้าสิบแล้วไอ้สองตัวนี้ไม่ยังแปดเจ็ดกับแปดหกอยู่เลยอ่ะ อันนี้อันนี้คือไม่คุ้มเลยครับอันนี้ผมไม่เชียร์เลยอันนี้ผมไม่เชียร์เลย อันนี้คิมลิตเติ้ลก็ <laughs> มันก็ดูใช้ได้นะแต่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 เขามันก็คงจะลิงก์เหนื่อยน่าดูครับใครเป็นแฟนอาร์เซนอลก็จัดไปครับ Base Icon Pick หนึ่ง of สามอันนี้ผมว่า เสี่ยงเกินสำหรับผมหนึ่ง of สามเสี่ยงเกินเพราะแปดเจ็ดกากๆเยอะครับอันนี้ไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยชอบสิบสองนี่ไม่ค่อยชอบครับ โหมด Mastery Icon Pick อันนี้เลือกระหว่างเกิร์ตมุลเลอร์กับคาร์ลอสอัลเบโตอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบคาร์ลอสอัลเบโตเป็นตัวใช้งาน แต่สำหรับผมไม่เทพ เล่นแบ็คได้แต่ก็จะเป็นแบ็คที่แบบว่า ผมว่าเราหาแบ็คดีกว่านี้ได้ในยุคนี้แล้วก็ ไม่ไม่ใช่ใช้ใช้คำว่าหาคนที่มันองค์ประกอบดีได้เพราะว่าแบ็คเนี่ยมันเป็นแบ็ครับเลยคาร์ลอสอัลเบโตส่วนไปเล่นเซนเตอร์ผมว่าตัวเล็กไปเดี๋ยวเราได้โคนาเต้แจกฟรีอยู่แล้วผมว่าอันเนี้ยไม่ค่อยจำเป็นส่วนเกิร์ตมุลเลอร์เนี่ยวิ่งช้าครับยิงคมมากแต่วิ่งช้าซึ่งกองหน้าอย่างเงี้ยหาได้ทั่วไป อ่าดีโก้ฟอร์ลัน ดิดาเล่อะไรก็มีนะ อันนี้ผมว่าน่าสนใจครับเพราะแปดแปดบวกก็คือคัดแปดเจ็ดทิ้ง คัดแปดเจ็ดทิ้งไปเลยแปดเจ็ดแปดหกคือคัดทิ้งไปเลยแปดเจ็ดตัวกากเยอะแปดแปดเนี่ยก็ยังมีตัวกากเยอะอยู่นะแต่ว่าก็ดีขึ้นมาครับแล้วไม่ได้ pick สี่อันนี้น่าสนใจแต่เก็บเยอะหน่อยสิบหกโทเค็นแล้วก็สิบแปดโทเค็นโรดิโก้อันนี้ผมว่าแพงไปหน่อย ในมุมมองผมผมว่าแพงไปหน่อยเก่งนะ skill move ห้า weak foot สี่ยืนได้หมดเลยครับปีกปีกขวาแล้วก็กองหน้าเก่งแล้วก็ลิงง่ายด้วยเก่งแล้วก็ลิงง่ายด้วยแต่ว่าผมว่าแพงไปนิดนึงเพราะมันแทบจะต้อง all in เลยสำหรับใครที่หาได้น้อยๆแต่ผมว่าไม่ใช่ตัวตัวเลือกที่แย่ผมว่าโรดิโก้เป็นตัวที่แบบว่าสมมติมึงเอาไปยืนกองหน้ามีกองหน้าดีๆมึงสลับมาปีกขวาได้แล้วก็อีกอย่างคือมันลิงก์มาดริดบราซิลมันลิงก์ง่ายอ่ะมันลิงก์ง่ายครับผมว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่อาจจะแพงไปนิดนึงแต่ว่าไม่แย่เพราะมันแทบจะต้อง all in เลยไงยิ่งใครหาได้น้อยๆเนี่ยโหมึงแทบ all in เลยเนอะปะก็คือจะแทบไม่ได้ขยับไปตรงอื่นเลยแต่ว่าไม่แย่ครับถ้าจะเลือกถ้าจะเลือกโรดิโก้ไม่แย่แต่คือสำหรับผมก็แน่นอนกาชาแมนผม choice หนึ่งอยู่แล้วอันนี้นะส่วนอันเนี้ยอันนี้มันมันจะบังคับเลยว่าให้ใช้เฉพาะ Squad Battle Mastery ก็คือเอ็งไปเล่น Rival หรืออุดแชมป์เนี่ยเอามาแลก quest นี้ไม่ได้ล่าปลาดอลลี่ครับเอามาแลกไม่ได้ไม่ไม่ไม่น่าสนใจหรอกข้ามไปเลย <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นของ Rival Mastery ครับถ้าใครอยากได้อันซูฟาติเนี่ยต้องขยันเล่น Rival หน่อยและเอาโทเค็นของ Rival มาแลกครับแต่ว่า stat ผมว่าก็ไม่เท่าไหร่แถม สี่ สี่อีกผมว่าไม่เท่าไหร่ <coughs> แถม สี่ สี่อีกอันนี้สำหรับแฟนบาร์เซโลนาแล้วกัน แล้วก็อันนี้สำหรับแฟนเชลซีเช่นเดียวกันเอ็นคุนคูแม่งยัง weak foot สามอยู่เลยเฮีย stat ก็แปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสองสาย dribbling นะแล้วก็อันนี้ก็ stat เอาจริงๆอ่ะพอใช้ได้สำหรับเอ็นคุนคูอ่ะพอใช้ได้ครับเล่น ซี เอ็ม ได้ เอ ที ได้แต่ติด weak foot นี่แหละมันก็เลยไม่สุดและเสียไปแปดโทเค็นเพราะแปดโทเค็นเนี้ยเราสามารถเอาไปแลกไอ้พวกซองเขียวนี่ได้ไง เอาเอาเอาไปแลกพวกซองซองเขียวได้ครับเพราะฉะนั้นไอ้สามอันเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเลยทั้งลาบปลา ทั้งฟาติทั้งเอ็นกุนกูเนี่ยผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยแนะนำเลย สามอันเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเลยครับแต่ว่าก็ถ้าชอบก็ไม่ไม่ไม่น่าเกลียดเกินไปเก็บเป็นคอลเลกชัน อ่าส่วน สีเขียวเนี่ยถ้าถ้าผมนะผมคิดว่าผมน่าจะไหวที่อันนี้ อันเนี้ยแน่นอนแล้วการันตีเลยผมเอาแน่นอนครับอันเนี้ยยังไงผมต้องเอาให้ถึงแน่แปดแปด base icon player pick หนึ่ง of สี่เนี่ย มันคงไม่มาเป็น เอส บี ซี เร็วๆนี้ครับเพราะตอนนี้มันเพิ่ง max แปดเก้าเองเดี๋ยวก็ max เก้าสิบเอ็ดใช่ไหม max เก้าสิบ max เก้าสิบเอ็ดอะไรอย่างงี้ค่อยๆขยับขึ้นไปแล้วเป็น player pick ก็เป็น base base pick ก่อนเป็น base pick เป็น pick of สาม base pick of สี่แล้วค่อยแปดแปดบวกแปดแปดบวก of สี่กว่าจะมาเนี่ยผมว่าน่าจะมีอีกเดือนสองเดือนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมจะเอานี้แหละสิบหกโทเค็นแล้วผมน่าจะเหลืออีกสัก เหลืออีกสักจริงๆถ้าเหลืออีกสักแปดเนี่ยผมจะผมจะกดซองเนี่ยอันนี้เอาไว้เอาไว้ก็คือเก็บสิบหกก่อนพอสิบหกปุ๊บผมแลกอันนี้เลยแล้วผมเก็บได้สักแปดเนี่ยผมจะเก็บซองเนี่ยไว้เลือก Team of the Year เอาไว้เปิดตอน Team of the Year ครับแปดห้าคูณสามสิบอันเนี้ยจะเก็บไว้เปิด Team of the Year ถ้าถ้าถ้าเก็บไหวนะ ก็เดี๋ยวต้องดูความขยันก่อนไอ้เหี้ย <laughs> เพราะอุชแชมป์กับไรวัลผมเลือกอยู่แล้วแหละ Squad Battle เนี่ยแหละปัญหา อุชแชมป์กับไรวัลผมเล่นอยู่แล้ว Squad Battle กูเนี่ยปัญหา ไม่รู้ว่าแรงจูงใจจะหนักขนาดนั้นไหมไอ้เหี้ยส่วนถ้าใครแบบว่าอยากเน้นพวกแพ็คเนี่ยผมก็แนะนำแปดห้าคูณยี่สิบกับแปดห้าคูณสามสิบส่วนแปดสามคูณสามสิบ แปดเอ็ดคูณสิบห้านี้ผมว่าเศษเหลือจริงๆค่อยมากดครับถ้าอยากเลือกแพ็คอันจริงๆง่ายสำหรับผมมาง่ายเลยสำหรับผมก็คือ base icon เนี่ยของผมคือหลักเลย อันนี้คือผมปักไว้เลยครับ แล้วก็พวกแปดห้าคูณสามสิบกับแปดห้าคูณยี่สิบสำหรับผมสองอันแปดห้าคูณสามสิบ แปดห้าคูณยี่สิบแต่จริงๆแปดห้าคูณยี่สิบก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับไอ้เหี้ยแพ็คใน Rival ที่เป็นแปดสิบคูณห้าสิบหรอก ไม่ค่อยต่างกัน <coughs> ประมาณนี้สำหรับ choice ส่วนจะชอบรักใครชอบใครหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เลือกแต่อันที่ผมไม่ค่อยแนะนำเลยผมก็ได้บอกไปแล้ว อันไหนที่แบบว่าดูแล้วแบบแม่งไม่คุ้มเลย อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า